อยากมีทั้งความสุขและความสำเร็จต้องยกระดับ mindset อย่างไร วิธีที่หนึ่งตระหนักรู้เรื่องกรอบความคิดหรือ mindset ของตัวเองก่อน เราเป็นคนมี mindset แบบไหน เช่น mindset แบบดูถูกตัวเอง mindset แบบชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น เราต้องตระหนักรู้เพื่อปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ก่อน สอง จริงจังในการพัฒนา mindset แบบมีแผนการนะ จนทำให้เรามีความเชื่อว่าสามารถบริหารเวลาเพื่อทำให้เรามีความก้าวหน้าในขณะที่เราก็ยังมีความสุขในระหว่างรอเก็บเกี่ยวผลด้วย สาม ประเมินตนในการใช้ชีวิตทุกๆวันที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความสำเร็จ เราตีความอุปสรรคปัญหาแบบไหน ถ้าเราปรับปรุงระบบคิดที่ออกมาเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่ทุกวันได้เนี่ย มันสอดคล้องกับความก้าวหน้าความสำเร็จของเรา เราก็จะสามารถกลายเป็นคนที่มีทั้งความสุขและความสำเร็จควบคู่ไปด้วยกัน